สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา สาธิตนะครับ เรื่องการต่อ sensor เข้ากับ ระบบตรวจสอบแก๊สรั่วของเรานะครับ วิธีการก็คือว่าเราเอาสายมาพันพันกันอย่างที่เห็นนั้นนะครับ แล้วก็ถ้าจะให้ดีก็บัดกรีนะครับ โดยใช้หัวแรกเห็นไหมฮะอย่างที่ผมทำตัวอย่างให้ดู นะครับ หลังจากนั้นก็ เราจะสังเกตเห็นว่า เวลาเราจะก่อนบัดกรีจะต้องพันสายก่อนเห็นไหมครับ จะต้องพันแบบนี้ ครับเพื่อจะให้สายมันแน่นนะครับ โดยการตีเกลียวนะครับ หลังจากนั้นก็ทำการบัดกรีนะครับ แต่ถ้า สำหรับท่านที่ไม่สะดวกที่จะบัดกรีเนื่องจากว่าเราไม่มีเครื่องไม้เครื่องมืออย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ก็อาจจะใช้วิธีพันสายเอา นะครับ แล้วก็ใช้ท่อหดที่เราทาง Skytech เตรียมให้นะครับ เอา ไปต่อนะครับ สังเกตไหมฮะ ตอนนี้เราจะเอาท่อหดที่เราเตรียมไว้นะครับ รูท่อหดเส้นเล็กๆนะมามา ปิด บริเวณรอยเชื่อมนะครับ บริเวณรอยเชื่อมนะครับ แล้วก็ จัดให้ดีนิดหนึ่งนะครับ ว่าอย่าอย่าให้ รอยเชื่อมมันเลยออกมาจาก ท่อหดนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะ ใช้ปืนยิงแก๊สนะครับ ซึ่งจะให้ความร้อนมานะฮะ แต่ว่าก่อนยิงต้องเราระมัดระวังนิดหนึ่งฮะ เราต้องตรวจสอบแก๊สรั่วก่อนนะครับ เพราะบริเวณนี้มันจะมีแก๊สอยู่นะครับ โอเค อย่างที่ผมทำนะ การที่ใช้ปืนยิงแก๊สแบบนี้เนี่ยทำให้เราทำงานได้ง่ายขึ้นนะครับ การใช้ระบบทำงานได้ง่ายขึ้นกว่าเยอะ เสร็จแล้วก็ สังเกตดูนะครับ หลังจากนั้นเราก็ลูดสายนะท่อหดที่เป็นท่อใหญ่หน่อยนะครับ ที่เราเตรียมมาให้ซื้อเราใส่ไว้ครั้งแรกนะครับ แล้วก็เอามาปิดทับเข้าไปอีกทีหนึ่งนะครับ นี่ก็เพิ่ม เพิ่มความมั่นใจว่ารอยเชื่อมต่างๆเนี่ยจะไม่หลุดง่ายแล้วก็ท่อหดจะปิดนะครับ ไม่ให้สายมันแตะกันได้ง่ายขึ้นนะครับ เห็นไหมครับ หลังจากนั้นก็ดูความเรียบร้อยอีกทีนะครับ แล้วก็เอา sensor นั้นนะมาติดบริเวณที่ อยู่ วาล์วแก๊สนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมจะติดแล้วก็หันหัววาล์วแก๊สลงในหนึ่งเพื่อ ให้ มันรับแก๊สได้ได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็อย่างหนึ่งนะครับ ก่อนที่เราจะติดนะครับ เราควรจะดูนิดหนึ่งว่า ให้หันหัว sensor ลงข้างล่างนะครับ เพราะว่า ตัวหัว sensor เองเนี่ยมันจะมี มันจะ ไม่กันน้ำนะครับ เพราะว่าน้ำที่เข้ามาจาก มาเข้าหัว sensor เนี่ยอาจจะทำให้หัว sensor นี้รับความเสียหายได้นะครับ แต่ว่าเรากันไว้ก่อนนะครับ เรากันไว้ก่อน ตรงนี้เห็นไหมฮะ ตรงนี้ผมแสดงเนี่ยนี่ผมใส่ท่อหด เพื่อบังไม่ให้น้ำเข้านะครับ แต่ว่ามันก็มีโอกาสเข้าได้เพราะนั้นวิธีการก็คือหันหัว sensor ลงจะดีสุด แล้วก็จะทำให้การตรวจสอบแก๊ส รั่วทำได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดนะครับ อันนี้หลังจากนั้นเราก็จะใช้ cable tie นะครับ หรือว่าตัวสายรัดนะครับ รัดติด กับนี้นะ รัดติดกับตัวท่อนะตอนนี้ผมรัดติดกับตัวท่อไปไม่เป็นไรเพราะว่ามัน ไม่ได้มีน้ำหนักอะไรมากมายนะครับแล้วก็ตัดสายทิ้งนะครับ หลังจากนั้นก็ดึงสายกลับแล้วก็เก็บสายให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็จะถือเป็นขั้นตอนที่ง่าย ๆนะครับ ซึ่งท่านสามารถซื้อไปติดตั้งเองได้ง่าย ๆ นะครับ แล้วก็เก็บสายซะให้เรียบร้อย นะครับ แต่อย่างผมเน้นนะครับ ขั้นตอนสำคัญคือต้องตรวจสอบแก๊สรั่วก่อนนะครับ โดยการใช้ ฟองสบู่เหมือนคลิปที่แล้วนะครับ ตรวจสอบให้เรียบร้อยก่อนที่เราจะ จุดไฟบริเวณนี้นะครับ อันนี้ก็จะป้องกัน นะฮะให้ไม่ให้เกิดความเสียหายได้ขอบคุณครับ